สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับครูดาค่ะ ครูประจำชั้นอนุบาลสามทับสามค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูเฟิร์สนะคะ ครูประจำชั้นอนุบาลสามทับสี่ค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนนะคะ จะมาสอนเด็กๆในเรื่องเกี่ยวกับการสร้างข้อตกลงในห้องเรียนกันค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนเกี่ยวกับข้อตกลงในห้องเรียนนะคะ วันนี้คุณครูทั้งสองคนจะพาเด็กๆออกกำลังกายก่อนค่ะ เราไปออกกำลังกายกันเลยนะคะเด็กๆ
ไปเลยค่ะ
หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงตบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน
หากว่าเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเรา
จงถือเท้าพลัน
หากว่าเรากำลังสบายพงกหัวพัน หากว่าเรากำลังสบายพงกหัวพัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่ง
มัวประวิงอะไรกันเรา
พงกหัวพัน หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง
ฮ่าฮ่าฮ่า
หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง
ฮ่าฮ่าฮ่า
หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงส่งเสียงดัง
ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงบ้างคะเด็กๆ เมื่อกี้ได้ออกกำลังกายไปแล้ว สนุกไหมเอ่ยค่ะ
สนุกอยู่ค่ะครูดา
โอ้เหนื่อยกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ เมื่อกี้เราได้ออกกำลังกายไปแล้วคะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้การสร้างข้อตกลงในห้องเรียนกันค่ะ
และคำว่าข้อตกลงในห้องเรียนมันคืออะไรเหรอคะครูดา
ข้อตกลงในห้องเรียนนะคะ คือสิ่งที่เด็กๆทุกคนในห้องเรียนนะคะ ต้องปฏิบัติด้วยกันนะคะและอย่างถูกต้องด้วยนะคะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง เป็นสิ่งที่เด็กทุกคนจะต้องปฏิบัติด้วยกันเมื่ออยู่ในห้องเรียนนั่นเองค่ะ
ค่ะ แต่ครูเฟิร์สมีตัวอย่างไหมคะว่าเด็กๆทุกคนจะปฏิบัติข้อตกลงในห้องเรียนอย่างไรคะ
มีสิคะครูเฟิร์สจะมีตัวอย่างให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้อตกลงในห้องเรียนนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะหนึ่งสองสามสิ่งที่ควรทำในห้องเรียน พูดเบาๆ เล่นให้ถูกวิธี แบ่งปันกัน รู้จักรอคอย ในห้องเราต้องเดินขออนุญาตก่อนออกจากห้องเรียน นี่แหละค่ะเป็นตัวอย่างข้อตกลงในห้องเรียนค่ะ
โอ้สิ่งที่ครูเฟิร์สได้ยกตัวอย่างไปนะคะ ดีมากเลยค่ะ แต่ว่าคุณครูดาอยากให้เด็กๆทุกคนนะคะ ช่วยกันสร้างข้อตกลงในห้องเรียนคนละหนึ่งข้อค่ะ
ใช่ค่ะ ว่าโดยการที่เด็กๆนะคะ แต่ละคนสร้างข้อตกลงคนละหนึ่งข้อ และวาดลงในสมุดการบ้านในกระดาษ เอ สี่ ที่คุณครูให้นะคะ
จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะถ่ายภาพผลงานนะคะส่งมาในอัลบั้มให้คุณครูนะคะ ได้ชมกันนะคะ ว่าข้อตกลงในห้องเรียนของเด็กมีอะไรกันบ้างเอ่ย
ค่ะ เด็กๆ อย่าลืมวาดภาพและถ่ายภาพผลงานส่งมาในไลน์นะคะ คุณครูรอชมอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนต้องลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ